สวัสดีทุกคนค่ะวันนี้เราจะมาเล่นเกม อะไรนะ เอ่อ Moy Mini Games Moy Mini Game ค่ะ ก็เห็นมันน่าหนุกก็เลยโหลดมาเล่น ลองมาเล่นกันเลย เย่วันนี้ถ่ายไปเพนหน้า มาเริ่มเล่นกันเลย โดดตึงๆอ๋อต้องขยับไปขยับมา ปึ๊บ ปึ๊บ อ๋อ มันเคยเล่นไหมคะ ไอโพโพ ไอโพโพอะไรนั่นแหละ P O U R อะไรไม่รู้ ที่มันจะเป็น ให้เราเลี้ยงอ่ะ ให้เราเลี้ยงจนมันโต เลี้ยงไปเรื่อยๆค่ะ ตั้งแต่ตอนเด็กๆ ทำความสะอาดเล่นเกมเก็บตังค์อะไรประมาณนั้นนะคะ โอ้โอ้โอ้ โอ้โห กล้องนี่ถึงกับต้องสั่นเลยค่ะ อันนี้เก็บตังค์ย่า ถ้ามีเสียงรบกวนต้องขอโทษนะคะ เพราะเสียงไลน์เอ่ย เสียงน้องเอ่ย เสียงพ่อแม่เอ่ย เย้ ถึงสวรรค์แล้วค่ะ เฮ้ย ถึงสวรรค์ชั้นเจ็ด อ้า Yes sir อันนี้ก็เปลี่ยนรูปเป็นปิกาชูแล้ว โอ้เมื่อไหร่จะตาย สนุกจัด โห ปึ๊บ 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 ปึ๊บ
สนุกนะ
ปึ๊บ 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 โอเคค่ะ ยังได้อยู่ อ้อ ตายแล้ว ตายแล้ว อืม ไปต่อ อะไรอ่ะ ไม่เล่นแล้ว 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 อุ้ย วาร์ปได้ด้วย เย้ วาร์ปได้ด้วย วาร์ปได้ด้วย โอเคค่ะ ออก โอ้ อะไรเกิดขึ้น ออกค่ะ ออก จะไปด่านนี้ จะไปด่านนี้ โอเค ยังไม่ถึงค่ะ อ่า ต้องเล่นใหม่อ่ะ เล่นต่อ เล่นอย่าง speed ค่ะ
ซิงเนียอยู่อีซิงเนียหัวชัย
ซินเจียยูอีซินนี่หวนใช้ น้องพูดไม่เป็นอะดู ขอบอกไว้ก่อนกันบ้านยังไม่เสร็จนะ
ซิงเนียอยู่จีจิงจีจูใจ
ยัง เพชร อ้า เพชรทำไมมันยากจังเลย
D E A D D E A
สี่นะ เดี๋ยวเจ๊จะวาร์ป ต้องบอกน้องค่ะ เดี๋ยวเราจะวาร์ปนะคะ รอแป๊บหนึ่ง
ก็ระวังกดไป
รอให้มันชิ้นนมก่อน ย่า จะวาร์ป เห็นไหมคะเราวาร์ปได้แล้ว อย่า กล้องสั่นไปหมดแล้วค่ะ แล้วน้องเราทำอะไรอะ ตีเอาไปเร็ว ไอตีอ้วน
D
ทุกคนช่วยด้วยน้องเราเป็นอะไรไป เล่นให้ได้เพชรอีกอัน
E
มาเล่นไหมคะ คลิปนี้จะมีแต่อันนี้แหละ
มาเลย กันเถอะ มาดูอีก เ
อ่า เย้ได้เพชรอีกก้อนแล้ว ไปด่านต่อไปได้แล้วค่ะ อ้าว
บอกว่าถึงว่าถึงจะเล่นแล้ว
เกิดอะไรขึ้น ออกค่ะ ออก ออกค่ะ
จะเลิกเล่น ไม่
ออกค่ะ ออก
ดูด้วยว่า
แป๊บหนึ่งค่ะแป๊บหนึ่ง โอเค โอเค
สีน้ำตาล
อ๋อ แล้วมันจะกระโดดเข้าทำไม โอเค โอเค โอเคนะคะ มาเล่นกันต่อเลยค่ะ โอเคนะคะ มาเล่นกันต่อเลยค่ะ
มันไม่มีหน้าตา
อ่าดึงดึงดึง เอ๊ะ
หน้าดำ
เอียงไปอีกแล้วค่ะ ตายแล้วไง
ตัวดำก็ดำไม่ตา มันวิ่งได้ยิน โล
อ๋อ เล่นยากมาก
ตัวดำ
อ๋อ ถ้าตายแล้วมันจะได้เพชรอะค่ะ
อืม
งั้นเราต้องตาย
โอ้ อิช รอ สไลด์หนอน โอ้มือสั่นเลย
เกิดอะไรขึ้น
อิชโอ้โหยังรอ
เก็บเพชรได้สองอันแล้ว เปลี่ยนกล้องมาไว้ทางนี้
อืม มีการรอ จบแล้ว
งั้นขอเวลาก่อนนะคะ โอเคค่ะ มากันต่อเลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะมันมีอะไรคือ
เป็นที่
<coughs> โหตังยังไม่ถึง ไปไปไปเล่นบาสเกตบอล
อืมเกือบ ขอสไลด์หน่อย
บาสเกตบอล
ไปอือวิ่งผ่านแสงเลเซอร์ได้ด้วย โอ้ย
เฮ้ย ลูกบาสลอยได้ สวัสดี พวกนาย เราคือลูกบาสผู้ลอยได้ เราไปเรียน เราไปเรียนมานะ การลอยคือสิ่งที่ยากสำหรับพวกเรา แต่ว่าพวกเราก็ทำได้ อ้าว ไม่นะ นี่คือคนเล่นของฉัน กำลังจับมือเล่นอยู่ แต่ว่าพอดี เพื่อนของฉันไม่มีใครทำได้เลย มีแค่ฉันคนเดียวเท่านั้นที่ทำได้ เพื่อนๆต้องว่าความหวังไว้ฟัง
เลือกสี่
เพื่อนๆเพื่อนฉันบอกไว้ว่า
แต่ยาก ว่าไหม
นี่
มันมีขั้นตอนเยอะมาก
บาส นายต้องช่วยฉัน นายต้องให้พ้นนาย นายต้องให้มนุษย์
ต้องอยู่ตัว
เล่นบาสเกตบอลต่อไป เอ๋ กล้องลงสิคะ พอ อันต่อไปต้องกี่เพชรนะ งั้นรอแป๊บหนึ่งนะคะ
ว่าอะไรเอาง่าย
โอเคค่ะ มาแล้วก็ จากที่ไปเรียนกันมาก็ได้แล้วเห็นไหม เฮ้ย เราคือเออ มา เจ้าหนูน้อยหน้าผู้รัก
อา
ผู้รักการผจญภัย ผจญภัยไปในแต่ละด่าน
โอ อาร์สอง
งั้นสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวไม่เจอกันคลิปหน้านะ สำหรับวันนี้ก็ลาก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย